ต่อไปเท้า หลัง บิดเอวพร้อมเล่น two step เหมือนเดิมนะสองครั้ง1 2 1 2 1 2เหมือนเดิมพร้อม เล่น เล่น ออก two step นะสองครั้งนะเล่น สองจังหวะเล่น Two step เหมือนเดิมนะสองครั้ง1 2 1 2 1 2เหมือนเดิมพร้อม เล่น เล่น เร็วๆ อ้าวหยุด ต่อไป ต่อไปคูณ2หรือเป็น4 ไปเป็น10รอบนะ เล่น อันนี้3ดอกเลย มาเร็วเร็ว
จะทำทุกอย่างให้พ่อแม่น้องรำพี่เป็น ลูกเคยยอมหมดเลยต้องการอะไรทำได้ทั้งเพ แค่เพียงมีเธอ อยู่ข้างกายสัญญาจะไม่เกเรเด็กตายคนนี้จะไม่โลเลเพราะใจรัก จริง เด็กตายคนนี้จะไม่โลเล เพราะใจรัก จริง